ช่วง Auto Feature สนับสนุนโดย Chevy Power Nitro Plus
ช่วง Auto Feature วันนี้นะครับเราพารถยนต์ 2 คันไปปฏิบัติภารกิจพิเศษนะครับนั่นก็คือ Mitsubishi Triton กับ Nissan NP300 Navara ครับภารกิจพิเศษนี่ก็คือเป็นภารกิจออฟโรดเพียวๆเลยครับและวันนี้ผมมีแขกรับเชิญด้วยครับบรรณาธิการของนิตยสาร Auto Bild Thailand คุณอัครพลสุทธพินทุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ โอ้โหภารกิจนี้รู้สึกว่าดุเดือดมากนะครับ
ครับ
สองคันนี้เนี่ยเราเคยพาเข้ามาในรายการแต่ว่า เป็นการแนะนำแบบภารกิจทั่วๆไป
ครับผม
นะฮะแต่ครั้งนี้นี่ไปออฟโรดกันเลย
ใช่ฮะก็คือรถยนต์ปิกอัพเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมามากก็คือใส่ระบบต่างๆเข้าไปเทียบเท่ากับพวกรถ
โอ้โห อืมใช่ใช่ อืม
SUV หรูๆเข้ามาก็เลยทำให้เราคิดว่าถ้าเราลองเข้าไปในพวกออฟโรดเนี่ยสมรรถนะไอ้ระบบต่างๆอะฮะระบบต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยมันจะทำงานได้อย่างที่เขาพูดถึงหรือเปล่า
ครับ ครับ อืม อ่ะมันจะเป็นยังไงกันบ้าง อ่า อ่า อ่า
ฮะก็เลยเอาเข้าไป
โดยข้อมูลแล้วเนี่ย ทั้งคู่ก็เป็นรถใหม่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ มิซูอาจจะใหม่กว่านิดหน่อย
ใช่ฮะก็ห่างกันประมาณ8
ครับครับ
8 9 เดือน
อืมอืม
ประมาณนั้นครับผม
ครับแล้วก็เครื่องยนต์ใหม่ด้วยเครื่องยนต์
ใช่ ถ้ามิตซูบิชิก็เป็นเครื่องยนต์ 2004 400 นิดๆเกือบจะ2,500นะฮะ
2004 ครับ ครับ
ก็แรงม้าเนี่ยก็อยู่ที่181แรงม้าครับผมแต่แรงบิดก็มีมาก็400
อืมอืมครับ
400 กว่านิวตันเมตรเหมือนกัน
ตัวนี้เนี่ยแรงเรื่องของแรงบิดนี่จะมามันในเรื่องของภารกิจนี้สำคัญเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับครับ
แล้วก็ส่วนของนิสสันเนี่ยก็เป็นเครื่อง
อืม
2,500
อืม
นะซีซีต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าแรงม้าของ
ครับ
NP 300เนี่ยจะเยอะกว่าก็คือ 190 แรงม้า
ครับ อืม อืมครับ
แรงบิดนี่ใกล้เคียงกันครับ เพราะว่า ของไททันเนี่ยอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร
ครับครับ
แต่ว่าของนาวาร่าเนี่ยอยู่ที่ 450 นะครับ
อ่า ครับครับ
ทั้งคู่เนี่ยก็คือจากระบบเดิมๆเนี่ยระบบขับเคลื่อน4ล้อในรถปิกอัพที่เราเคยเห็นจะมีด้ามเกียร์พิเศษขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับครับ อ่าอ่าใช่ใช่
อันนี้ทั้งคู่เนี่ยก็เอาระบบไฟฟ้าเข้ามาใช้
ครับ
ก็จะเป็นสวิตช์
อืม
ปรับเปลี่ยนด้วยมือเลยง่ายๆนะฮะคือหมายความว่า
อ๋อครับครับ ไม่ต้องไปโยกคันเร่งคันเกียร์
ไม่ต้องไปโยกคันเร่งครับผม
เล็กๆใช้ระบบไฟฟ้าละอืม
ครับผมแล้วก็พิเศษวันนั้นก็คือเวลาเราขับไปเนี่ย
ครับ
ในความเร็วที่ไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ก็คือลักษณะก็คือ shift on the fly เลยก็คือเราสามารถปรับเลย
อ๋อคือสามารถปรับจากระบบขับ 2 ล้อเป็น4ล้อได้เลยอ๋อครับ
2 ล้อเป็น 4 ได้เลยใช่ครับใช่ครับ ที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือมีระบบ การป้องกันการลื่นไถลเข้ามาให้ทั้งคู่เลยก็เป็นสวิตช์เหมือนกันเปิดปิดนะก็คือสมมุติว่าถ้าเราใช้งานธรรมดาเนี่ย
ครับ อ่า ครับ อืมอืมอืม
เราก็เปิดได้อยู่หมายถึงว่าในขับรถปกติเนี่ย
ครับ ครับครับ
ก็เป็นระบบ ASC นะเข้ามาช่วยก็คือ
อืม ครับ
เราก็จะมาลองในทางลูกรัง
อืมอืมอืม
นะลอง
คือไม่ให้ล้อมันสลิปอย่างนี้ใช่ไหมฮะครับ
ใช่ครับ นะฮะก็คือ ไม่ใช่ให้เรามันสลิปหมายความว่าเวลาเข้าโค้งหรืออะไรเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการ
ครับ
เบี่ยงตัวออกไปนอกเส้นทางเนี่ย
อ่าครับครับครับ
มันจะรักษาเสถียรภาพไว้
แล้วเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เอาเข้าไปในภารกิจนี้แล้วอืม
ก็ต้องบอกว่า
อืม
โดยรูปทรงนะฮะแล้วก็สมรรถนะรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาเนี่ยถือว่าเหมาะสำหรับการเข้าไปใน
ครับ อ่า
ในเส้นทางออฟ Road
ครับ
เราก็มีทั้งลองทั้งเส้นที่มันเป็นทั้งเป็นมีทั้งร่องน้ำลึกไอ้ร่องน้ำไหลผ่านอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืมอืม ครับครับ
ร่องแล้วก็หลุมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เส้นทางที่มันโรยด้วยหินเขาก็เอาหินน้ำตกเนี่ยมาวาง
อืม ครับ อืมอืมอืม
เพื่อให้รถมันผ่านได้นะฮะ
ครับครับ
แล้วก็เราก็ลองเข้ามาแล้วก็มีเส้นทางหนึ่งก็ เป็นทางที่มันท้าทายนิดนึงมันก็เป็นทางเป็นโคลนนะฮะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกดินหนังหมูนะครับภาษาออฟ Road ก็เรียกดินหนังหมูก็คือมันจะลื่นนะ
ครับ อา ครับ อืมอืมอืมครับครับ ครับอา
เราก็จะได้ลองตัว Limited Slip
อืมอืม
ซึ่งทั้งคู่ก็มีระบบ Limited Slip เข้ามาช่วยให้
เหมือนกันครับครับ
มาครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันก็ต้องอยู่ที่ทักษะของการขับขี่ด้วย
ครับครับ
นะว่าเวลาเราขับไปปุ๊บเนี่ยบางทีมันต้องค่อยๆเดินคันเร่ง
อืมอืม
เราอย่าไปรีบเหยียบคันเร่งเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟรี
ครับ ก็ต้องใช้ทักษะสักนิดหนึ่ง
นิดใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วเป็นไงครับผลสรุปเนี่ยภารกิจนี้เนี่ยทั้งสองคันเนี่ยผ่านไปด้วยลักษณะไงครับ
ถือว่าไปได้ด้วยดีนะฮะถือว่าไปได้ด้วยดีก็คือมันอาจจะมีเหนื่อยบ้างในช่วงของตรงที่เป็นดินหนังหมูเพราะว่าถ้าหากว่าโดยทั่วๆไปถ้าหากคนเล่นออฟ
อืมครับ อืม
Road ด้วยกันเนี่ยเขาจะเปลี่ยนยางนะเพราะว่ายางที่ติดมากับโรงงานเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้าย
ครับครับ อืม ครับ
all terrain
ครับคือใช้ยางทั่วไป
นะฮะ ถ้า ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอสภาพ
ครับ
เส้นทางแบบเนี้ยก็แนะนำให้เป็นพวกยางมัด
ครับ อืมอืม
ที่มันจะเป็นดอกมันจะเป็นบ้างๆนะฮะ
ดอกมันจะหนาหน่อย ครับ
ตะกุยได้ดี
ก็เรียกว่าทั้งสองคันที่เอามาภารกิจนี้ก็คือว่าเป็นรุ่นท็อปทั้งคู่
ครับ รุ่นท็อปทั้งคู่ครับ
ครับครับแล้วก็ปฏิบัติภารกิจได้ผ่านทั้งคู่
ผ่านทั้งคู่ครับ
ครับครับ
ครับผมน่าประทับใจทั้งคู่ครับ
แล้วฮะครับโอเคขอบคุณนะครับสำหรับบรรณาธิการที่มาให้ความคิดเห็นแล้วก็
ครับ ครับผม
นำพาภารกิจนี้มาให้เราได้ดูนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือภารกิจออฟ Road นะครับสำหรับรถยนต์ทั้งสองคันนะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้เราได้พิสูจน์กันแล้วว่าทั้งสองคันสามารถปฏิบัติภารกิจนี้ได้ผ่านครับ